ที่ออสเตรเลียมีศาสตราจารย์หนึ่ง ถูกเรียกให้ขึ้นพูดต่อหน้าผู้คนเขาเริ่มต้นด้วยมุกตลกที่ไม่มีอะไรแต่จากนั้นเขากลับพูดสิ่งที่ไม่เหมาะสมทำให้ทุกคนตกใจผู้หญิงจากคณะกรรมการพยายามจะหยุดเขาแต่ศาสตราจารย์กลับตัดนิ้วของเธอแทนทุกคนวิ่งหนีไปด้วยความตกใจในขณะที่ศาสตราจารย์หยิบนิ้วของเธอด้วยผ้าเช็ดปากก็ไม่นานนักตำรวจก็มาถึงและเมื่อศาสตราจารย์ไม่ยอมพูดคุยกับพวกเขาเขาก็ถูกยิงล้มลงในวินาทีสุดท้ายก่อนจะเสียชีวิตศาสตราจารย์พยายามจะหยิบโทรศัพท์ที่กำลังดังของเขาแต่เขาทำไม่สำเร็จที่รัฐลุยเซียนาเอลเลียตกล่าวลาผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์ชื่อเชลบีซึ่งเขากำลังจะแต่งงานด้วยในไม่ช้า จากนั้นเขาไปทำงานและพบว่าเขาถูกไล่ออกเพราะว่าเขาเป็นมิตรกับลูกค้ามากเกินไปนี่เป็นข่าวร้ายสำหรับเขาไม่ใช่แค่เพราะการแต่งงานและลูกที่กำลังจะเกิดแต่ยัดงอเป็นเพราะเอลเลียตต้องใช้ประกันสุขภาพของเขาเพื่อดูแลน้องชายที่มีปัญหาทางจิตใจหลังจากนั้นเอลเลียตไปเยี่ยมน้องชายชื่อไมเคิลซึ่งกังวลใจมากเกี่ยวกับข่าวนี้ ถ้าไม่มีประกันสุขภาพไมเคิลจะต้องกลับไปอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชซึ่งเขาไม่อยากไปเพราะถูกปฏิบัติไม่ดีที่นั่นหลังจากนั้นเอลเลียตไปหาพ่อที่ชอบใช้ความรุนแรงชื่อแซมสัน เพื่อขอความช่วยเหลือแต่กลับพบว่าแซมสันสูญเสียเงินเก็บทั้งหมด และต้องย้ายมาอยู่กับเขาในคืนนั้นไมเคิลขอให้เอลเลียตพาไปที่ร้านขายยาเพื่อซื้อยาของเขาระหว่างทางไมเคิลพูดถึงความแปลกที่พ่อของพวกเขาเริ่มใจร้ายหลังจากที่อยู่ดีๆก็มีเงินมากขึ้นหลังจากที่เอลเลียตส่งไมเคิลเสร็จแล้วเขาจอดรอที่ไฟแดงและรู้สึกรำคาญกับแมลงวันที่บินวนอยู่รอบหน้าไฟแดงค้างอยู่นานผิดปกติแล้วจู่ๆก็มีสายเรียกเข้าจากเบอร์ที่ไม่รู้จักเสียงลึกลับเรียกชื่อเต็มของเอลเลียตและบอกว่าเขาได้รับเลือกให้เข้าร่วมรายการเกมพิเศษที่สามารถชนะเงินจำนวนมากได้เมื่อเอลเลียตปฏิเสธเสียงนั้นบอกว่าเขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเอลเลียตทั้งเรื่องที่แม่ของเขาเสียชีวิตตอนเขาอายุเก้าปีเขามีหนี้สิน และมีปัญหาการนอนหลับเสียงนั้นยังรู้ด้วยว่ามีแมลงวันอยู่ในรถและบอกให้เอลเลียตตกมันให้ตาย หากเขาทำสำเร็จจะได้รับเงิน หนึ่งพัน ดอลลาร์ด้วยความหงุดหงิดเอลเลียตตกแมงวันตายแล้วทันใดนั้นเขาก็ได้รับข้อความว่ามีเงินเข้าบัญชีของเขาแล้วเอลเลียตรู้สึกไม่สบายใจจึงลงจากรถไปดูว่าใครแอบดูเขาหรือเปล่าแต่เขาไม่เห็นใครเลยในตอนนั้นเองเสียงงอลึกลับก็โทรมาอีกครั้งและบอกให้เอลเลียตกินแมลงวันตัวนั้น ถ้าเขาทำจะได้รับเงิน สามพันหกร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่เชลบีติดหนี้บัตรเครดิตอยู่หลังจากวางสายไฟจราจรก็เปลี่ยนเป็นสีเขียว ในเวลาไม่นานเอลเลียตก็กลับถึงบ้านและเช็คบัญชีพบว่าเงินเข้าจริงๆจากนั้นเขาก็หยิบแมลงวันมากินแล้วทันทีที่เอ ขากินเสร็จเงินรางวัลถัดไปก็โอนเข้าบัญชีของเขาทันทีเสียงนั้นโทรมาอีกครั้งและบอกว่าเอลเลียตจะสามารถรวยมากในเวลาเพียง สามสิบหก ชั่วโมงหากเขาสามารถทำอีก สิบเอ็ด ภารกิจให้สำเร็จซึ่งจะยากขึ้นเรื่อยๆถ้าเขาทำได้ครบทั้งหมดเขาจะได้รับเงิน หก ล้านดอลลาร์แต่ถ้าเขาล้มเหลวในภารกิจใดภารกิจหนึ่งเกมจะจบลงทันทีและเอลเลียตจะเสียเงินทั้งหมด ที่ได้รับมาก่อนหน้านี้ไปนอกจากนี้ยังมีกฎที่เขาต้องทำและเสียงนั้นบอกว่าเอลเลียตต้องอยู่คนเดียวเพื่อฟังกฎเมื่อเอลเลียตเห็นว่าเชลบีออกจากห้องไปเขาก็รีบไปซ่อนในห้องน้ำเพื่อจะได้อยู่คนเดียวและฟังคำสั่งได้อย่างไม่ถูกรบกวนการบอกใครเกี่ยวกับเกมนี้ติดต่อผู้จัดเกมหรือขัดขวางเกมจะถือว่าแพ้ทันทีเอลเลียตกเลขหนึ่งบนโทรศัพท์ของเขาเพื่อรับข้อเสนอจากนั้นเสียงนั้นก็บอกให้เขาร้องเพลงฉันเต้นรำกับคางคกทองคำเพื่อยืนยันการเข้าร่วมหลังจากนั้นนอเสียงบอกว่าภารกิจต่อไปจะเริ่มในวันพรุ่งนี้แล้วก็วางสายเอลเลียตกลับไปหาเชลบีและบอกเธอว่าเขาเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้เพื่อไม่ให้เธอสงสัยในสิ่งที่เขากำลังทำวันถัดมาเอลเลียตไปที่สวนสาธารณะกับเชลบีและพ่อแม่ของเธอแต่เขายังไม่สามารถลืมเรื่องโทรศัพท์ได้เมื่อโทรศัพท์ของเขาดังขึ้นเขาเดินออกไปฟังภารกิจต่อไปคือเขาต้องทำให้เด็กคนหนึ่งร้องไห้ภายในห้านาทีเพื่อรับเงิน ห้าพัน ดอลลาร์เอลเลียตมองไปรอบๆสวนแล้วเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งเล่นอยู่เขาจึงเข้าไปขวางทางเธอและบอกว่าพ่อแม่ของเธอจะทิ้งเธอไว้ที่บ้านเด็กกำพร้าเมื่อเธอไม่เชื่อเขาชี้ไปที่พ่อแม่ของเธอและบอกว่าพวกเขากำลังพูดถึงเรื่องนี้อยู่เด็กผู้หญิงคนนั้นเริ่มเศร้าและร้องไห้ก่อนจะวิ่งกลับไปหาครอบครัวของเธอเอลเลียตได้รับข้อความยืนยันว่าเงินถูกโอนเข้าบัญชีแล้วจากนั้นเขารีบกลับมาช่วยเก็บของและขึ้นรถไปกับเชลบีขณะที่พ่อแม่ของเด็กผู้หญิงคนนั้นวิ่งตามมาและขว้างถังขยะใส่รถของเขาไม่กี่นาทีต่อมาพวกเขามาถึงที่โบสถ์เพื่อรับแซมสันขณะที่เชลบีกำลังช่วยพยุงเขานั่งลงบนรถเข็นเอลเลียตก็ได้รับสายใหม่พร้อมกับภารกิจต่อไปว่าเขาต้องเผาชุดจำลองการเกิดของพระเยซูที่เด็กตาบอดทำขึ้นเชลบีพาแซมสันไปเข้าห้องน้ำและต้องฟังเขาบ่นเกี่ยวกับเรื่องลูกและงานแต่งงานซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขามีอคติมากแม้กระนั้นเขาก็ยังขอให้เธอช่วยรูดซิปให้ในขณะเดียวกันเอลเลียตใช้โอกาสนี้ขโมยชุดจำลองนั้นและนำไปที่หลังโบสถ์แล้วจุดไฟเผา เขาได้รับเงินทันทีแต่เขาควบคุมไฟไม่ได้และไฟลามไปที่โบสถ์อย่างรวดเร็วด้วยความตกใจเขาวิ่งไปเปิดสัญญาณเตือนภัยจากนั้นก็รีบไปหาเชลบีและแซมสันเพื่อพาหนีออกมาข้างนอกเอลเลียตได้รับสายอีกครั้งที่บอกว่าเมื่อเขาพร้อมให้ตามชายไร้บ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามถนนเอลเลียตทิ้งเชลบีไว้กับพ่อโดยไม่สนใจคำถามของเธอเกี่ยวกับพฤติกรรมแปลกๆของเขาที่สถานีตำรวจพ่อแม่ของเด็กผู้หญิงรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นขณะที่ชายไร้บ้านบอกว่ามีคนเสนอให้เขาเงิน หนึ่งพัน ดอลลาร์พร้อมกับนกกระจอกเทศหนึ่งตัวเพื่อแลกกับเสื้อผ้าและรถเข็นของเขาหลังจากนั้นชายคนนั้นก็เอาของไปแล้วหนีไปคำบรรยายของทั้งสองเหตุการณ์ตรงกันทำให้สารวัตรชิลโค้ดเริ่มสนใจคดีนี้โดยเฉพาะเมื่อมีรายงานใหม่เข้ามาว่าผู้ชายยอคนเดียวการนี้ได้ก่อไฟที่โบสถ์ด้วยเมื่อชิลโค้ดบอกว่า เขาจะจัดการเรื่องนี้เองตำรวจอีกคนก็เดินเข้ามาพร้อมกับนกกระจอกเทศตัวนั้นในขณะเดียวกันเอลเลียตได้สวมเสื้อผ้าของชายไร้บ้านและกำลังทำภารกิจที่หกเขาต้องเชิญชายคนหนึ่งจากห้อง หก บี ไปดื่มกาแฟก่อนสี่โมงเย็นเพื่อรับเงิน ห้าหมื่น ดอลลาร์เอลเลียตคิดว่าง่ายแต่เมื่อเขาเข้าไปในห้องเขากลับพบว่าชายคนนั้นตายอยู่ในอ่างอาบน้ำเสียงปริศนาอธิบายว่าชายคนนั้นฆ่าตัวตายแต่ไม่ควรให้สิ่งนี้มาหยุดเอลเลียตเอลเลียตมุ่งมั่นที่จะชนะเกมเขาจึงฉีดสเปรย์ดับกลิ่นไปทั่วร่างของชายคนนั้นเพื่อกลบกลิ่นแล้วใช้รถเข็นของชายไร้บ้านนำร่างของเขาออกจากห้องโดยจัดท่าให้ดูเหมือนยังมีชีวิตในร้านอาหารเอลเลียตเอาหมวกมาปิดหน้าของศพไว้ และเริ่มพูดจาไม่ดีใส่ พนักงานเสิร์ฟเพราะเธอใช้เวลานานเกินไปกว่าจะมารับออเดอร์ของเขาขณะที่เหลือเวลาอีกแค่หนึ่งนาทีตำรวจก็เข้ามาในร้านและนั่งลงข้างหลังเอลเลียตทำให้เขารู้สึกประหม่าพนักงานเสิร์ฟนำกาแฟมาให้ตำรวจกลุ่มนั้นก่อนเอลเลียตจึงไม่มีทางเลือกนอกจากแอบหยิบแก้วกาแฟของพวกเขามาวางบนโต๊ะตัวเองให้ทันเวลาจากนั้นเขาก็ได้รับข้อความยืนยันว่าเงินเข้าบัญชีแล้วแต่ตอนนี้ตำรวจเริ่มโกรธเอลเลียตจึงรีบขอโทษและวางเงินจำนวนมากไว้บนโต๊ะพร้อมกับกล่าวหาว่าต่าง เราแอบใส่เหล้าในกาแฟของพวกเขาทำให้ตำรวจถอยกลับไปและเอลเลียตสามารถหลบหนีออกมาได้หลังจากนั้นเขาได้รับสายจากเสียงปริศนาที่บอกว่าประทับใจมากกับวิธีที่เขาหลอกตำรวจจึงนับว่านี่เป็นภารกิจที่เจ็ดของเขาเสียงปริศนาบอกด้วยว่าแฟ้มของไมเคิลถูกส่งให้ตรวจสอบแล้วเพราะประกันสุขภาพหยุดสนับสนุนเขาไมเคิลเดินไปบนถนนที่เงียบสงบ และเห็นรถบัสคันหนึ่ง ที่มีคนใส่หน้ากากขับอยู่เขาจึงตัดสินใจขึ้นรถในขณะเดียวกันตำรวจในร้านอาหารกำลังเก็บศพออกไปและชิวโค้ดพบการ์ดใบหนึ่งที่หล่นมาจากกระเป๋าสตางค์ของเอลเลียตตอนที่เขาจ่ายเงินเขาเห็นชายแปลกหน้าชื่อโฟกเลอร์คุยกับพนักงานเสิร์ฟฟอร์แต่ก่อนที่ชิวโค้ด จะได้ถามอะไรเขาก็หายตัวไปแล้วพนักงานเสิร์ฟบอกชิวโค้ดว่าโฟกเลอร์บอกว่าเขาเป็นนักข่าวและได้ทิ้งกระดาษที่มีข้อมูลติดต่อไว้ ชิวโค้ดจึงเก็บกระดาษใบนั้นไปด้วยไม่นานหลังจากนั้นชิวโค้ดไปหาโฟกเลอร์ที่รถบ้านของเขาแต่โฟกเลอร์รีบวิ่งหนีไปทันทีและปิดประตูล็อกไว้เพื่อไม่ให้ชิวโค้ดตามเข้าไปได้โฟกเลอร์บอกว่าตำรวจกำลังทำงานให้กับพวกเขาและบอกชิวโค้ดให้ฆ่าเอลเลียตก่อนจะหายตัวไปชิวโค้ดจึงค้นในรถบ้านและพบข้อมูลมากมายเกี่ยวกับเกมที่เกิดขึ้นทั่วประเทศ และยังพบสัญลักษณ์ที่น่าจะเป็นโลโก้ขององค์กรนี้ด้วยเอลเลียตยังคงนั่งอยู่บนรถบัสเมื่อได้รับสายอีกครั้งเสียงปริศนาบอกให้เขาหยิบบัตรห้องสมุดออกมาแต่เอลเลียตหาบัตรไม่เจอในกระเป๋าสตางค์ของเขานั่นหมายความว่าตำรวจรู้ตัวตนของเขาแล้ว และเขาอาจจะต้องติดคุกสิบปีแต่เสียงนั้นบอกว่า หากเขาทำเกมนี้สำเร็จข้อกล่าวหาทั้งหมด จะถูกยกเลิกดึกคืนนั้นรถบัสจอดให้เอลเลียตลงที่โรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่ง เขาเดินไปที่ห้องหมายเลขแปดและเห็นโลโก้ขององค์กรบนพวงกุญแจเมื่อเข้าไปในห้องเขาพบพยาบาลและผู้ชายคนหนึ่งชื่อจอห์นซึ่งจำเขาได้ปรากฏว่าพวกเขาเคยเรียนโรงเรียนเดียวกันและจอห์นเคยแกล้งเอลเลียตอยู่เสมอพยาบาลหยิบเลื่อยออกมาแล้วเอลเลียตก็ได้รับโทรศัพท์บอกให้เขาตัดแขนของจอห์นเอลเลียตปฏิเสธแต่เมื่อเขาถามจอห์นจอห์นก็ตอบตกลงแสดงว่าเขาได้เงินจากการทำเช่นนี้เอลเลียตเตรียมตัวจะทำตามที่บอกแต่พยาบาลฉีดยาชาเฉพาะที่ให้จอห์นเท่านั้น ทำให้เอลเลียตรู้สึกกลัวที่จะทำเพราะจอห์นยังรู้สึกตัวอยู่ด้วยความอยากชนะเกมจอห์นเริ่มพูดจาดูถูกเอลเลียตและเตือนเขาถึงสิ่งเลวร้ายทั้งหมดที่เขาเคยทำกับเอลเลียตและไมเคิลตอนเรียนรวมถึงการปัสสาวะใส่หน้าไมเคิลสุดท้ายเอลเลียตก็ทนไม่ไหวและตัดแขนของจอห์นในครั้งเดียวขณะที่จอห์นกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและเลือดกระจายไปทั่วหลังจากนั้นเอลเลียตก็พาจอห์นไปโรงพยาบาลและส่งแขนของจอห์นให้พยาบาลในถุงก่อนจะออกไป ขณะที่เขาเดินออกมาเขาเห็นพี่ชายของจอห์นและนึกถึงตอนที่เขาก็เคยแกล้งเขาเหมือนกันเอลเลียตจึงหยิบเก้าอี้ขึ้นมาและตีเขาสองครั้งจนเก้าอี้หักจากนั้นเอลเลียตได้รับข้อความยืนยันว่าเหตุการณ์นี้คือภารกิจที่เก้าของเขาในขณะเดียวกันตำรวจกำลังค้นหาบ้านของเอลเลียตเพื่อหาหลักฐานเกี่ยวกับจุดหมายต่อไปของเขาหลายชั่วโมงต่อมาเอลเลียตก็มาถึงงานซ้อมทานอาหารก่อนงานแต่งของเขาเขาทักทายทุกคนสั้นๆและถอยไปอยู่มุมหนึ่งเพื่อรอสายต่อไปไม่นานเสียงปริศนาก็โทรมาและบอกว่าภารกิจที่สิบมีมูลค่าเรื่องล้านดอลลาร์เมื่อถึงคิวที่เอลเลียตต้องกล่าวสุนทรพจน์เขาต้องทำลายห้องนี้ให้พังในขณะที่ร้องเพลง The International ทุกอย่างที่แตกได้ต้องถูกทำลายและต้องปัสสาวะรดดอกไม้ด้วยเนื้อเพลงอยู่ในกระเป๋าเสื้อของเขาเมื่อถึงเวลาที่เอลเลียตต้องพูดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้ามาและบอกว่ากำลังตามหาไมเคิลเพราะเขาแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมในที่สาธารณะแม่ของเชลบีพาแขกทุกคนไปที่ห้องอื่นขณะที่เอลเลียตกังวลเรื่องน้องชายของเขาเพราะเขารู้ว่านี่อาจทำให้ไมเคิลต้องถูกส่งไปที่สถานบำบัดที่ไม่ดีเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของตำรวจเอลเลียตตัดสินใจทำตามภารกิจเขาเริ่มทุบแก้วในขณะที่ร้องเพลงไมเคิลใช้โอกาสนี้หลบหนีไปเอลเลียตคว้าไมโครโฟนแล้วเริ่มทำลายทุกอย่างในห้องรวมทั้งปาขนมใส่ตำรวจเมื่อเจ้าหน้าที่พยายามหยุดเขาเอลเลียตขู่จะ ทำร้ายตัวเองเพื่อไม่ให้พวกเขาเข้ามาใกล้แล้วปัสสาวะใส่ดอกไม้จากนั้นเอลเลียตวิ่งออกจากอาคารและใช้เก้าอี้ขวางประตูไว้แต่โทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งและบอกว่าภารกิจที่สิบเอ็ดของเขาคือการถูกจับกุมเขาจึงยกเก้าอี้ออกและปล่อยให้ตำรวจจับตัวเขาไปต่อมาที่สถานีตำรวจเอลเลียตถูกสอบปากคำเป็นเวลาหลายชั่วโมงและตำรวจคนหนึ่งได้จดบันทึกอาชญากรรมทั้งหมดของเขาเอลเลียตเห็นอะไรชื่อของเหตุการณ์ที่เขาไม่ได้ทำเขาจึงรู้ว่าต้องมีคนอื่นเล่นเกมนี้อยู่ด้วยในห้องทำงานชิลโค้ดได้ยินข่าวว่ารถบ้านของโฟกเลอร์ถูกไฟไหม้เขาต้องการคุยกับเอลเลียตแต่หัวหน้าของเขาไม่อนุญาตเมื่อเอลเลียตอยู่คนเดียวเขาหักขาเก้าอี้ออกและรอให้ตำรวจเข้ามา จากนั้นเขาก็ใช้ขาเก้าอี้ขู่บังคับให้ตำรวจส่งปืนให้แล้วใช้ตำรวจเป็นโล่มนุษย์และขอมือถือของเขาคืนตำรวจวางแผนที่จะเข้าจับกุมเอลเลียตเขาจึงเข้าไปในห้องอื่น และล็อกประตูขณะที่เขารับสายต่อไปเสียงปริศนาบอกว่ามีผู้เล่นอีกคนหนึ่งและถ้าผู้เล่นคนนั้นทำภารกิจทั้งสิบสามอย่างสำเร็จก่อนเอลเลียตจะไม่ได้อะไรเลยนอกจากติดคุกตำรวจพยายามแย่งปืนคืนแต่เอลเลียตยิงโดนเท้าตำรวจโดยไม่ได้ตั้งใจตำรวจคนอื่นคนอื่น พังประตูเข้ามาเอลเลียตจึงกระโดดหนีออกไปทางหน้าต่างพร้อมกับเก้าอี้งอไปในถังขยะมือถือของเขาตกลงพื้นและเมื่อเขาจะกลับไปหยิบก็เห็นชิลโค้ดเล็งปืนมาที่เขาและยังมีตำรวจคนอื่นๆเข้ามาอีกเขาจึงไม่มีทางเอ เลือกนอกจากต้องวิ่งหนีไปไม่นานหลังจากนั้นเอลเลียตขโมยโทรศัพท์มือถือจากคนเดินถนนคนหนึ่งและจับเขาไว้เขาตะโกนบอกว่าเขารู้ว่ามีคนกำลังเฝ้าดูเขาอยู่และสั่งให้พวกนั้นโทรหาเขาในมือถือเครื่องใหม่แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นขณะนั้นเองมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านมาเอลเลียตเริ่มรบกวนเธอเพราะคิดว่าเธอเป็นส่วนหนึ่งของเกมเขาตามเธอไปจนถึงบ้านหลายชั่วโมงผ่านไปเอลเลียตก็เข้าใจว่าเธอเป็นผู้บริสุทธิ์จึงขอโทษเธอทันใดนั้นผู้หญิงคนนั้นเปลี่ยนท่าทีและขอให้เอลเลียตช่วยซ่อมราวตากผ้าให้เมื่อเอลเลียตทำตามที่ผู้หญิงขอเขาก็ได้รับข้อความว่า เขาทำภารกิจที่สิบสองสำเร็จและได้รับเงินหนึ่งล้านดอลลาร์ ขณะนั้นเองมีกลุ่มนักขี่มอเตอร์ไซค์ขับเข้ามาใกล้เอลเลียตสังเกตเห็นว่ามีเชือกจากราวตากผ้าขึงขวางถนนอยู่ซึ่งอาจทำให้พวกเขาได้รับบาดเจ็บได้เขาจึงรีบปลดเชือกลงและนักขี่มอเตอร์ไซค์ก็ขับผ่านไปอย่างปลอดภัยพวกเขาจอดแถวๆนั้นเพื่อยืนยันทางโทรศัพท์ว่าพวกเขาทำภารกิจของตัวเองสำเร็จแล้วแต่ผู้เล่นอีกคนกลับขึงเชือกเส้นที่สองขึ้นมาเอลเลียตจึงรีบวิ่งไปเตือนพวกเขาแต่ไม่มีใครฟังเขาเมื่อพวกเขาขับกลับมาอีกครั้งก็ขี่เข้าไปในกับดักและเสียชีวิตทั้งหมดเอลเลียตเห็นเหตุการณ์สะเทือนใจนี้และเริ่มร้องไห้ขณะหยิบ บอโทรศัพท์ที่ดังขึ้นจากกระเป๋าของคนตายเสียงปริศนาแสดงความยินดีกับเขาที่ได้รับเงินหนึ่งล้านดอลลาร์และเริ่มอ่านคำถามจากผู้ชมแต่เอลเลียตโยนโทรศัพท์ทิ้งไปและบอกว่าเขาไม่อยากเล่นอีกแล้วชิลโคตพบโฟกเลอร์ในบาร์และขู่ว่าจะจับกลุ่มถ้าเขาไม่พูดโฟกเลอร์จึงแสดงข้อมูลทั้งหมด ที่เขาสืบค้นมาและอธิบายกติกาของเกมนี้เขาเล่าว่าภรรยาของเขาเคยเล่นเกมนี้เมื่อหลายปีก่อนแต่เสียชีวิตหลังจากที่เธอกินสุนัขของตัวเองตั้งแต่นั้นมาโฟกเลอร์พยายามตามหาองค์กรที่อยู่เบื้องหลังแต่ไม่เคยสำเร็จเหตุการณ์สำคัญหลายครั้งในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเกมนี้รวมถึงการลอบสังหารเคนเนดีด้วยโฟกเลอร์อธิบายว่าภารกิจที่สิบสามของเกมนี้จะเหมือนกันทุกครั้งคือผู้เล่นต้องฆ่าสมาชิกในครอบครัวขณะที่เอลเลียตกำลังเดินไปตามถนนเขาได้ยินเสียงริงโทนที่คุ้นเคยจากเสียงปริศนาเขามองหาและเห็นใครบางคนวิ่งหนีไปเขาจึงตามไปในสวนสนุกทันใดนั้นผู้เล่นอีกคนขับรถขายไอศกรีมเข้ามาและพยายามจะชนเอลเลียตแต่เขาหลบได้ทันรถคันนั้นขับหนีไปเอลเลียตจึงกระโดดขึ้นรถอีกคันเพื่อตามไปต่อเขาพบโทรศัพท์อีกเครื่องรออยู่ในช่องเก็บบอของเสียงปริศนาบอกว่าเป็นการทำผิดกติกาที่จะขัดขวางผู้เล่นคนอื่น และพยายามจะบอกภารกิจสุดท้ายกับเขาแต่เอลเลียตโยนโทรศัพท์ออกไปนอกหน้าต่างในที่สุดรถคันนั้นก็จอดหน้าบ้านเก่าของพ่อเอลเลียตตกใจมากเขารีบวิ่งเข้าไปข้างในและพบแซมสันกำลังนั่งทานอาหารเย็นอย่างใจเย็นจากเสียงในห้องน้ำทำให้เขารู้ว่ายังมีคนอื่น อยู่ในบ้านแต่คนที่ออกมากลับเป็นไมเคิลเอลเลียตตกตะลึงเมื่อรู้ว่าไมเคิลคือผู้เล่นอีกคนและรู้ภารกิจสุดท้ายแล้วนั่นคือการฆ่าคนในครอบครัวไมเคิลมีอาวุธอยู่ในมือเพราะต้องการแก้แค้นแซมสันที่เคยทำร้ายพวกเขาเมื่อตอนเป็นเด็กเอลเลียตพยายามพูดให้ไมเคิลใจเย็นลงแต่พวกเขาก็ทะเลาะกันจนกระทั่งแซมสันเข้ามาขัดจังหวะและเผยความลับที่เก็บไว้นาน เขาบอกว่าเขาเคยเล่นเกมนี้มาก่อนและได้ฆ่าภรรยาของเขาเพื่อที่จะชนะตั้งแต่นั้นมาเขาก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับความรู้สึกผิด และนั่นทำให้เขากลายเป็นคนที่ไม่มีความสุขด้วยความโกรธเอลเลียตชักปืนออกมาและบอกให้ไมเคิลไปอีกห้องหนึ่งขณะที่เอลเลียตกำลังเตรียมพร้อมจะยิงแซมสันบอกว่าเขาไม่อยากให้ลูกชายต้องติดอยู่ในเกมนี้เหมือนเขาทันใดนั้นแซมสันใช้มีดแทงตัวเอง เพื่อไม่ให้เอลเลียตชนะเกมไมเคิลตกใจกลัวว่าเอลเลียตจะฆ่าเขาเขาจึงคว้ากระเป๋าของตัวเองและบอกว่าเขาแค่อยากได้ยาของเขาเอลเลียตคิดในแง่ร้ายและตกใจกลัวจึงยิงไมเคิลก่อนแล้วเขาก็เสียใจทันที และรีบวิ่งไปหาไมเคิลไมเคิลบอกว่าเขาแค่อยากชนะสักครั้งในชีวิตก่อน จะใช้มีดแทงเอลเลียตเอลเลียตพยายามถอยหนีแต่ไมเคิลแทงซ้ำหน หลายครั้งจนในที่สุดไมเคิลก็เสียชีวิตจากบาดแผลที่ถูกยิง โทรศัพท์ของเอลเลียตดังขึ้น พร้อมกับแจ้งว่าเขาสูญเสียเงินทั้งหมดแล้ว แต่จากนั้นกลับบอกว่าเอลเลียตเป็นผู้ชนะชิลโค้ดเปิดรถของเขาด้วยพวงกุญแจที่มีโลโก้ของเกมอยู่แสดงว่าเขาทำงานให้กับผู้จัดเกมนี้เขาได้ฆ่าโฟกเลอร์และเผาหลักฐานทั้งหมด จากนั้นเขาเข้าไปในห้องของแซมสัน เพื่อจะเผาศพด้วยแต่เขาพบกับเอลเลียตชิลโค้ดบอกเอลเลียตว่าไม่ต้องกังวลเพราะหน้าที่ของเขาคือปกปิดความผิดที่เกิดขึ้นจากเกมนี้ และทำลายหลักฐานทั้งหมด แต่เอลเลียตต้องการแก้แค้น จึงยิงชิลโค้ดทำให้เอลเลียตถูกตัดสิทธิ์และเสียเงิน หก ล้านดอลลาร์ไอ ปทันทีไม่นานหลังจากนั้นเอลเลียตก็โทรหาเชลบี เพื่อให้แน่ใจว่าเธอสบายดีเชลบีบอกว่ามีคนโทรมาและถามว่าเธอจะกินแมลงวันหรือไม่แต่เธอไม่ได้ทำเอลเลียตรู้สึกโล่งใจ